มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับ ประเด็นร้อนต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจเหมือนกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมเองก็ได้รับรู้ข่าวนี้จากทางด้านออนไลน์นะครับ จากทางด้านออนไลน์ แต่ก็ปรากฏว่าผมยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดจนกระทั่งวันนี้ครับ มีรายละเอียดเพิ่มขึ้น จึงเข้าไปติดตามเรื่องนี้ครับ เป็นประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ และก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ด้วยนะครับ เป็นข้อคิดได้เป็นอย่างดีครับ เราไปดูกันนะครับกับเรื่องราวของทางด้านครูท่านหนึ่งนะฮะ ตามข่าวเบื้องต้นบอกว่าเครียดจากการหานักเรียนเข้าเรียนครับ และก็ไม่ได้ตามเป้าเครียดก็เลยดิ่งตึกดับครับจากชั้นห้าครับ เครียดนะครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่ด้วยครับ แต่ว่าพอโรงเรียนเขาแถลงออกมานะครับ พอเราพอเราแถลงพอทางด้านโรงเรียนเขาแถลงออกมานะครับ ก็กลับเป็นว่าคือไม่ได้เกิดจากความเครียด คือเป็นความเครียดจริง แต่ว่าไม่ใช่ความเครียดจากการที่หาลูกค้าหานักเรียนใหม่ไม่ได้ครับ แต่ว่าเป็นความเครียดจากปัญหาหนี้สินครับนะฮะไม่ใช่ว่าทำยอดไม่ได้ครับ นี่เป็นคำชี้แจงและก็เป็นคนที่มีโรคซึมเศร้าด้วย และก็ก่อนหน้านี้เคยพยายามฆ่าตัวตาย แต่ว่ามีคนช่วยไว้ทันครับ <coughs> อ่ะทีนี้ครับมาถึงเรื่องราวของรายละเอียดจากมติชนครับ มติชนบอกว่าเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เพจดังครับ อีซอขยี้ข่าวครับ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น คนโพสต์ว่าอาจารย์คนหนึ่งของโรงเรียนชื่อดังเมืองแปดริ้วเครียดหนัก เพราะว่าถูกบังคับให้หานักเรียนใหม่เข้ามาเรียนตามยอดที่ให้ไว้ แต่ว่าไม่พอครับ และก็ใกล้เปิดเทอมแล้วเป้ายังไม่ถึงเป้านะฮะ ก็เลยถูกต่อว่าและก็เรียกไปด่าจนอับอาย จึงทำให้เธอกดดันและก็คิดสั้น ดิ่งตึกของอาคารเรียนที่อยู่ตรงชั้นห้าลงมาเสียชีวิตครับ แม้ว่าจะเกิดเรื่องราวใหญ่โตเช่นนี้ขึ้นในโรงเรียนก็ตาม แต่ว่าทุกอย่างกลับถูกปิดมิดครับ ให้เป็นความลับแบบ top secret ครับ พร้อมคำสั่งห้ามให้เรื่องนี้อย่าเล็ดอย่าเล็ดลอดออกไปครับ และก็กำชับให้ทุกคนออกไปในทิศทางเดียวกันว่าสาเหตุมาจากความเครียดส่วนตัวเรื่องปัญหาหนี้สิน รายละเอียดจะเป็นยังไงผู้สื่อข่าวตามด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้การสูญเสียบุคลากรทางการศึกษาคนหนึ่งเงียบหายไปโดยไม่ได้รับความชอบธรรม พร้อมกับทางด้านเพจเองก็ระบุว่าโรงเรียนนี้ครูลาออกตบเท้าเดินพาเหรด ถี่ยิบเลยนี้ได้ข่าวว่าเลิศจ้านะครับ และก็ตามคอนเซปต์นะครับเพจวาไรตี้และก็ความความใส่ซื่อของอีซอแชทจะเปิดในกรณีพี่พี่เขาออกมาแถนะคะนะครับ แล้วก็มีภาพนะฮะมีภาพของการโพสต์ของเพจนี้ครับนะฮะของเพจนี้ แล้วก็ขณะเดียวกันทีนี้ครับพอข่าวออกมาอย่างนี้ครับก็กระทบต่อโรงเรียนดังกล่าวครับโรงเรียนดังกล่าวนี้ก็เลยออกมาให้ข่าวชี้แจงว่าเรื่องราวข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ก็มาจากทางด้านมติชนเช่นเดียวกันนะครับ บอกว่าสถานศึกษาแจงครับนะฮะ สถานศึกษาแจง ปัญหาการเงินทำครูดิ่งตึกครับส่วนการหาคนเข้าเรียนเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้วว่างั้นครับไม่ได้เพียงแค่คนใดคนหนึ่งครับ โดยเมื่อวานนี้ครับเวลา สิบห้านาฬิกานายจรูญเจริญรักษ์นะครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา ผมคาดว่าน่าจะเป็น โรงเรียนเอกชนครับ นะฮะเพราะใช้คำว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นภาครัฐไม่น่าจะมีนโยบายว่าให้มีการหาคนเข้าเรียนครับยกเว้นของภาคเอกชนนะครับ <coughs> โดยกล่าวถึงบุคลากรภายในสถานศึกษาได้ก่อเหตุกระโดดลงมาจากตึกสูงห้าชั้นจนเสียชีวิต เมื่อเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะไปเสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีของวันเดียวกันตามที่มีสื่อโซเชียลนะฮะตีแผ่เหตุการณ์ดังกล่าวระหว่างการเดินทางมารอเพื่อนร่วมงานเป็นประธานในงานพิธีฌาปนกิจศพครับ โดยทางด้านนางสาววิลาวัณย์ วชิรกุลสุริพรนะครับอายุ ห้าสิบสาม ปี เป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภายในวัดพงสารามพื้นที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา และก็จากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในฐานะผู้บริหารสถานศึกษานั้นรู้สึกเสียใจมากโดยตนเพิ่งเดินทางเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ น่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินซึ่งเป็นปัญหาเป็นภาระหนี้สินที่ทางผู้ตายได้นำเงินสะสมที่เก็บเข้ากองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนเห็นไหมฮะผมคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับ นะฮะ เพราะว่านโยบายของการหาผู้เรียนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นนโยบายของภาคเอกชนเขานะครับ และก็จากการหักตามอัตราฐานเงินเดือนของครูแต่ละรายก็อยู่ประมาณที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อส่งเข้ากองทุน และก็รัฐบาลจะมีการสมทบอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากลาออกหรือว่าเกษียณแต่ว่าผู้ตายไม่ได้นำเงินดังกล่าวที่เก็บมาจากเพื่อนครูด้วยกันส่งเข้ากองทุนเป็นเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วครับและก็เมื่อเพื่อนครูทราบจึงถูกต่อว่าในขณะที่ผู้ตายนั้นก็นำเงินนี้ออกไปใช้ส่วนตัวและก็ยังหาเงินกลับมาส่งคืนให้แก่เงินกองทุนไม่ทันครับคล้ายๆกับว่าเธอมีหน้าที่ต้องเก็บเงินหักเข้ากองทุนแต่ว่าเก็บแล้วไม่นำเข้ากองทุนครับกลับไปนำไปใช้จ่ายส่วนตัวพอเพื่อนรู้ก็เลยต่อว่าต่อขานเธอเองก็เลยเครียดทีนี้ครับ <coughs> เพราะว่าเมื่อถึง กำหนดเวลาที่ต้องส่งจึงไม่มีเงินนำส่งเข้าสู่กองทุน จึงทำให้ผู้ตายนี่เกิดความเครียดอีกทั้งผู้ตายก็ป่วยด้วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ก่อนแล้วครับและก็มีประวัติของการรักษาอยู่ในสถานพยาบาลที่สามารถตรวจสอบได้และก็เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาผู้ตายก็ยังเคยได้เคยเคยก่อเหตุรับประทานยาเพื่อหวังจะฆ่าตัวตายหนีปัญหามาแล้วหนึ่งครั้งแต่โชคดีที่มีคนช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันครับนะฮะนี่ก็เป็นการรายงานนี่อันเป็นการชี้แจงของผู้บริหารโรงเรียนนะครับ ว่าอย่างนี้ครับ หลังเกิดเหตุครับทางด้าน วิทยาลัยเทคโนโลยีครับ ของเอกชนที่ว่านี้ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือในการเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมศพให้ทั้งตลอดทั้งสามคืนและก็ได้ทำการช่วยเหลือเคลียร์ปัญหาหนี้สินให้โดยที่ผู้ตายไม่ต้องมีภาระหนี้สินอะไรติดค้างอีกต่อไปนะครับและก็หลังจากการเสียชีวิตไปนะครับ ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรณีของการหาผู้เรียนเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยนั้นครับ ถือว่าเป็นหน้าที่บุคลากรทุกคนที่จะต้องทำอยู่แล้วครับไม่เว้นแม้แต่ผู้บริหารเองก็ต้องทำเช่นเดียวกัน นะครับจึงต้องขอขอบคุณต่อทางสื่อมวลชนมากที่ได้ให้โอกาสชี้แจงถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นทุกประการและก็ขอยืนยันว่าข้อมูลทั้งหมดล้วนเป็นความจริง ทุกประการ ท่านผอ.จรูญก็กล่าวทิ้งท้ายอย่างนี้ครับ ในขณะเดียวกันนะครับทางด้านมติชนเองก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่านะครับจากการเปิดเผยของชาวบ้านในบริเวณวัดบอกว่าตลอดระยะเวลาสามคืนที่ผ่านมามีผู้มาร่วมสวดพระอภิธรรมนั้นนะครับในคืนแรกก็มีเพียงแค่ญาติมาร่วมงานศพประมาณสิบคนในคืนที่สองก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนส่วนคืนที่สามนะครับหลังจากที่สื่อได้มีการเผยแพร่ข่าวออกไปก็มีคนมาร่วมฟังสวดอภิธรรมเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบถึงหกสิบ คนครับ ส่วนในวันนี้ระหว่างที่ประชุมเพลิงก็มีผู้มาร่วมงานประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคนครับ ก็เป็นปกตินะฮะเพราะว่าคืนแรกส่วนใหญ่ก็เป็นเช่นนี้แหละครับผมคืนแรกก็คือจะมีเพียงแค่ญาตินะครับจำนวนหนึ่งที่สวดฟังสวดพิธรรมคืนที่สองก็มากขึ้นและถ้าเผื่อคืนสุดท้ายก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพนะครับก็จะมากที่สุดครับอันนี้ก็เป็นอย่างนี้ทุกทุกวัดไปนะฮะทุกคนไปไม่ได้เป็นเฉพาะทางด้านคนนี้นะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติครับ <coughs> แต่ว่าทางด้านผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมคล้ายๆกับว่าพอเป็นข่าวแล้วคนก็มาร่วมงานศพมากขึ้นครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานนี้ครับจำได้ไหมฮะที่ เจ้าสาวนี่ครับถูกนะครับ เจ้าสาวนี่คือถูก ทอดทิ้งครับ นะฮะถูกทิ้งงานวิวาห์ครับแล้วก็ทำให้เกิดหนี้สินตามมากว่านะครับ กว่าเอ่อ สามแสนบาทครับอ่า วันนี้ก็เลยเดี๋ยวผมจะขอนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์ก่อนก็แล้วกันนะครับผมนะฮะไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวกล่าวเรื่องนี้ให้ฟังต่อเป็นเรื่องของการขยายประเด็นก็แล้วกันครับ ทีนี้ไปถึงในส่วนของทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการครับถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการแล้วนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่อมอไอแมะนะครับในตัวเมืองไปมาก็สะดวกนะครับ ไปที่นี่เลยครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับ ซึ่ง เป็นบ้านคุณภาพนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าวงกบประตูใช้ไม้แคนและก็มีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับบ้านผมนี่สองชั้นยังไม่ตอกเสาเข็มนะอันนี้ชั้นเดียวตอกเสาเข็มครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นนะครับในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสนามสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะเข้าไปดูตัวอย่างของโครงการนะครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ห่างจากปากซอยตรงข้ามกับวัดดำพระนี่ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ไปโทรหาคุณสุนันท์ครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า ครับกับคุณสุนันท์นะครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านก่อสร้างด้วยวัสดุจาก เอส ซี จี ครับคุณเกตรับประกันครับ เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองซอยรุ่งโรจน์ หลังจากที่มีบ้านแล้วนะครับอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่นี่ครับไปที่อิซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับนะฮะซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นี่ให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านี่เหลือเฟือเลยครับและตัวแรงบิดนี่สูงครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นี่ก็เหมาะในการวิ่ง เรียกว่าระยะทางใกล้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านี่พอไหมตัวแรงบิดก็สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับนะฮะมีทั้งเกียร์ธรรมดาหกสปีดและก็เกียร์ออโต้หกสปีดให้คุณเลือกและมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านรถออฟโรดก็คือ V-Cross แล้วก็รถอเนกประสงค์คือ Mu X ครับที่ออกแบบมาอย่างสวยงามประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ครับภายในก็ฮารุฮารานะครับเหมือนหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานแต่นี่คือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับเบาะเป็นแบบคูณแม็กซ์ด้วยและก็มีกล้องนำทางนี้เป็นระบบคู่ เอ ดี เอ เอส ครับจึงมีความปลอดภัยสูงสุดครับ แล้วล่าสุดนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีหกสี่เขาได้มีการพัฒนามีการปรับปรุงอีกครั้งหนึ่งเป็น Minor Change ครับกระจังหน้าเป็น Minor Change นี่ก็คือปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับ <coughs> กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้า ออกแบบใหม่ครับแต่ว่ายังมีเขาเดิมอยู่นะครับดูหล่อล่ำขึ้นครับเพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกด้วยล้อแม็กก็ลายใหม่ครับนะฮะเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปเลือกใช้บริการครับกับทางด้านอิซูซุตามปักภาคอีสานครับ